สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ ฝนตกชุกกันนะคะ ทุกคนต่ายอยู่จังหวัดสุรินทร์ฝนดีมากๆเลย ฝนเยอะมากๆเลยนะคะ ปีนี้ทำให้ต้นพืชต้นผักที่ปลูกไว้นะคะ เกิดอาการใบเหลืองนะคะ ทุกคนนี่ก็เป็นต้นโหระพาเหลืองทุกกระถางเลยนะต่ายเพิ่งทำการตัดยอดเขาไปนะคะ เพราะว่าอยากให้เขาเป็นพุ่มนะคะ แต่ว่าปัญหาที่เจอก็คือใบเหลืองนะคะ แล้วก็บางใบเนี่ยเกิดเชื้อราด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ยอย่างใบนี้นะคะ เกิดเชื้อราค่ะ เป็นจุดขาวๆแบบนี้ ก็ไม่ได้เกิดปัญหาเฉพาะแค่พืชผักสวนครัวนะคะ ทุกคน พวกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ หรือว่าต้นมะเขือนะก็เกิดปัญหาเช่นเดียวกันค่ะ นี่เลยนะคะ ก็บอนสีนะคะ ยังมีบางใบนะคะที่เป็นจุด แล้วก็บางใบเขาก็ช้ำน้ำด้วยนะคะ ช่วงนี้ไม่น่าจะมีฝนแล้วนะคะ ทุกคนเราก็มาบำรุงดูแลให้ต้นพืชต้นผักของเราได้ฟื้นตัวนะคะเนี่ยค่ะ อโกนิมานะคะ ได้รับน้ำเยอะจนเกินไปเนี่ยช้ำน้ำเลยนะคะ ขอบใบเป็นแบบนี้ วันนี้ต่ายจะชวนทุกคนมาฟื้นฟูค่ะ แก้ปัญหาพืชใบเหลืองนะคะ เป็นเชื้อราในหน้าฝนแบบนี้นะคะ เรามาดูสูตรที่ต่ายจะพาทุกคนมาทำในวันนี้กันเลยนะคะ และตัวที่ต่ายจะนำมาใช้ในวันนี้ผลก็คือนี่เลยนะคะ เป็นน้ำหมักขี้วัวนั่นเองค่ะ ต่ายทำลงในถังใหญ่เลยนะคะ ก็คือถังสีขาวใบนี้นะ ที่เพื่อนๆเห็นเป็น เอ่อ เป็นเหมือนฟิล์มบางๆนะคะ เป็นเหมือนตัวเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ ต่ายก็เรียกไม่ถูกนะคะ เป็นเหมือนเยื่อเหมือนฟิล์มบางๆเกาะอยู่แบบนี้นะคะ เพราะว่าต่ายทำน้ำหมักขี้วัวแล้วต่ายก็เติม อี เอ็ม ลงไปด้วย หน้าตาเขาก็เลยมีการเกิดฟิล์มแบบนี้ คือใส่ อี เอ็ม ผสมลงไปด้วยนะ วิธีการทำน้ำหมักขี้วัวก็ไม่ยากค่ะ ก็คือนำขี้วัวนะคะ ใส่ในตาข่ายนะคะ หรือว่าไม่ต้องใส่ตาข่ายก็ได้ แล้วเอาไปแช่ในน้ำเปล่านะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าใครมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ให้เติมลงไปด้วย ใครมี อี เอ็ม ก็ให้เติมลงไปด้วยนะคะ ก็จะมีประสิทธิภาพดีมากยิ่งขึ้นนะ แล้วเราก็หมักไว้นะคะ ห้าถึงเจ็ด วันหลังจากนั้นก็นำมาใช้ได้เลยนะคะ นี่คือน้ำหมักขี้วัวค่ะ อีกตัวหนึ่งที่ต่ายนำมาใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือกะปิค่ะ นี่เลยกะปินะคะ สองอย่างนี้นะคะ ที่จะเป็นตัวช่วยแก้ปัญหาเรื่องพืชใบเหลืองนะคะ พืชมีปัญหาเชื้อโรคเชื้อราในช่วงหน้าฝนที่ผ่านมา จริงๆแล้วเนี่ยกะปิกับน้ำหมักขี้วัวเนี่ยเขาจะแก้ปัญหาเรื่องใบเหลืองโดดเด่นกว่าเรื่องเชื้อรานะคะ วันนี้แต่ขอแก้ปัญหาเรื่องใบเหลืองก่อนนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้นะคะ ไต่ตักมาเลยหนึ่งแก้วนะ ตักมาเลยหนึ่งแก้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะหนึ่งแก้วนะ แล้วก็เทลงไปในบัวรดน้ำนะคะ อ่าเทลงไปก่อนนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือกะปิค่ะ สำหรับกะปินะคนเดี๋ยวต่ายก็จะนำมาละลายในน้ำเปล่าก่อนเนี่ยค่ะต่ายก็เตรียมน้ำเปล่าไว้แล้วนะคะ กะปิตักมาครึ่งช้อนนะคะ นี่ อ่า ประมาณนี้ค่ะทุกคนนี่ค่ะ กะปิครึ่งช้อนนะคะ เดี๋ยวเราละลายลงในน้ำเลย บีบีนะคะ ละลายเขาก่อน ใครมีน้ำอุ่นก็ใช้น้ำอุ่นละลายกะปิก็ได้นะคะ ในกะปิเนี่ยจะมีพวกปลาตัวเล็กๆ กุ้งตัวเล็กๆนะคะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยโพแทสเซียมสูงนะคะ แล้วก็ในตัวน้ำหมักขี้วัวเนี่ยมีไนโตรเจนสูงค่ะทุกคน การที่พืชใบเหลืองเนี่ยเขาอาจจะขาดไนโตรเจนนะคะ แล้วก็เราก็ต้องมาเติมสารอาหารเหล่านี้ให้กับพืชนะคะ อ่า ละลายให้กะปิ เข้ากันกับน้ำเปล่านะคะ บัวรดน้ำนี้ปริมาณ สิบ ลิตรนะคะ เมื่อละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราก็เทส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ลงไปในบัวรดน้ำเลยค่ะ อ่า เทเรียบร้อยแล้วนะ ยังมี ตัวคราบกะปินะคะ อยู่เราก็จะละลายเพิ่มก็ได้นะ เดี๋ยวต่ายจะบี้บี้แล้วก็เติมลงไปเลย นี่ค่ะ เติมลงไป อ่า แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ไปเติมน้ำเปล่านะคะ ให้เต็มบัวแล้วเราไปราดรดกันค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปให้เต็มบัวเลยจ้าทุกคน ในนี้นะคะก็จะเป็นส่วนผสมระหว่างกะปิและก็น้ำหมักขี้วัวนะ มีทั้งไนโตรเจนสูง โพส เอ่อ โพแทสเซียมนะคะ แล้วก็ฟอสฟอรัสนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปราดรดต้นพืชต้นผักของเราค่ะ ได้แล้วนะคะ ก็ทำการรดไปเลยนะคะทุกคน สูตรนี้นะคะ ก็รดเลยทุกสัปดาห์นะคะทุกคน หรืออย่างบ่อยๆเนี่ยก็สักประมาณ สามสี่ วันรดทีหนึ่งก็ได้นะคะ ต้นมะเขือนะคะ ก็มีปัญหาเรื่องใบเหลืองค่ะทุกคน รดไปด้วยเลยค่ะ ไม้ประดับนะคะ อย่างอโกนิมาบอนสีค่ะ รดสูตรนี้ได้เลยนะคะ นอกจากเขาจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องใบเหลืองแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นการบำรุงรากไปในตัวนะคะ เพราะว่าที่เรารดในวันนี้เนี่ยมีส่วนผสมของกะปิร่วมด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ต่ายก็ได้ทำการรดต้นพืชต้นผักของต่ายครบทุกกระถางแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนผสมแค่สองอย่างนะคะ น้ำหมักขี้วัวกับกะปินะ ที่เรานำมาใช้ในวันนี้นะ สามารถที่จะแก้ปัญหาพืชใบเหลืองในช่วงหน้าฝนได้อย่างดีมีประสิทธิภาพค่ะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็จะพามาชมต้นผักชีฝรั่งนะคะ ที่ได้ทำการปลูกไว้ในกระถางนะคะ กระถางนี้นะคะต่ายย้ายมาจากต้นผักชีฝรั่งที่เขาเกิดไม่เป็นที่นะคะ ก็เลยเอามารวมกันอยู่ในกระถางค่ะทุกคน แล้วก็จะมีอยู่ที่กระถางนี้นะคะ ที่เป็นกระบะทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าอันนี้นะคะ ต่ายปลูกโดยการชำรากค่ะตอนนี้นะคะเขาก็ออกดอกเยอะเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ ก็จะพามาดูมาอัปเดตนะคะสำหรับการดูแลผักชีฝรั่งในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ ทุกคนเราก็ต้องป้องกันเชื้อรานะคะ แต่ว่าช่วงหน้าฝนแบบนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าใบเขาตั้งชูนะคะ ก็จะดูสดชื่นดูแข็งแรงค่ะ เนี่ยค่ะ ใบจะตั้งชูขึ้นค่ะทุกคน แล้วต้นผักชีฝรั่งนะคะในกระบะสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้ได้ออกดอกแล้วนะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์เนี่ย ก็สามารถเก็บได้นะสักต้นหนึ่งนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากจะเก็บเลย เพราะว่ากลัวต้นโทรมนะคะ ก็แนะนำให้ตัดทิ้งทั้งหมดเลยค่ะ วันนี้แต่จะตัดออกทั้งหมดเลยนะ จะไม่ได้เก็บเมล็ดเขาไว้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเก็บเนี่ย เก็บไว้สักต้นหนึ่งได้ค่ะ แต่วันนี้แต่จะไม่เก็บนะคะ ก็จะตัดดอกออกหมดเลย เวลาเขาออกดอกเนี่ย ทำให้สารอาหารต่างๆไปเลี้ยงอยู่ที่ดอกนะคะ แล้วทำให้ใบของผักชีฝรั่งนั้นอาจจะมีขนาดเล็กลง แล้วก็ใบอาจจะดูโทรมนะ เพราะว่าสารอาหารเขาก็จะไปอยู่ตามดอกตามผลตามเมล็ดที่เกิดออกมานะคะ ซึ่งเราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนั้นนะ เราก็ตัดทิ้งเลย แต่ถ้าใครอยากจะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ อันนี้คือเป็นเมล็ดได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็โรยไปเผื่อว่าเขาจะเกิดเป็นต้นกล้าเล็กๆมาให้นะ แต่ว่าต่ายลองโรยเมล็ดหลายรอบแล้วนะคะ คือโรยไปเยอะมาก เขาเกิดให้นิดเดียวค่ะทุกคน มันค่อนข้างที่จะ ยากนะสำหรับต่ายนะ คนอื่นทำได้ อันนี้ก็คือ คืออาจแบบ ยินดีด้วยนะคะ <laughs> เก่ง เก่งมากเลยนะคะ แต่สำหรับต่ายการปลูกโดยใช้เมล็ดเนี่ย โดยการขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดของผักชีฝรั่งเนี่ย คือต่าย ไม่ค่อยจะได้ผลนะคะ ต้องบอกตามตรงเลย ตัวต่ายเองนะคะ สำหรับท่านอื่นได้ผลก็โอเคค่ะ อ้าว เนี่ยค่ะ เนี่ยเมล็ดเขาเล็กๆแบบนี้เป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็จะลองโรยๆไปแล้วกันเนาะ ออกดอกเยอะมากเลยอะค่ะทุกคน ดอกใหญ่มากจนเขาเอ็นล้มเลย เนี่ยช่วงที่ออกดอกนะคะ เราจะสังเกตเห็นเลยว่าใบของผักชีฝรั่งเนี่ย จะมีความเหลืองค่ะ เนี่ยใบเหลือง ดึงใบที่เหลืองๆออกไป นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระถางผักชีฝรั่งที่อยู่ในกระบะนะคะ อ่า แล้วก็ทางนี้จะเป็นที่อยู่ในกระถางค่ะ ในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ ทุกคนมันจะมีเชื้อราที่มากับฝนด้วยนะคะ เราก็ต้องป้องกันบำรุงด้วยนะคะ วันนี้ต่ายจะใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะ ปูนขาวค่ะทุกคน เราจะนำปูนขาวมาโรยที่กระถางต้นผักนะ ใครมีไตรโคเดอร์มาก็สามารถใช้ไตรโคเดอร์มาได้เลย ถ้าใครไม่มีก็ใช้ปูนขาวนะคะ เป็นปูนขาวโดโลไมต์เนาะ ที่ใช้กับพืชผักนะคะ ปูนขาวจะเริ่มใช้ตั้งแต่ตอนปรุงดินเลยก็ได้ หรือว่าจะมาใช้ทีหลังก็ได้นะคะ ทุกคน วิธีการใช้ก็ไม่ยากเลยค่ะ เราตักโรยไปเลยนะคะ โรยไปเลยในแปลงของเรานะคะ เนี่ยโรยไปเลย พวกเชื้อราที่มากับหน้าฝนนะคะ จะได้ไม่มารบกวนพืชผักของเรานะคะ อัตราส่วนในการใช้แต่ก็จะตัก หนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็โรยให้ทั่วกระถางไปเลย ใช้เสร็จเราก็รดน้ำตาม อ่า นี่ค่ะ ก็โรยไป โรยให้ทั่วนะคะ พวกเชื้อราที่มากับหน้าฝนนะคะ เป็นยังไง หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ เขาจะเป็นจุดสีน้ำตาลค่ะ สมมุติว่าตัวนี้เกิดเชื้อราที่หน้าฝนเนี่ย เขาจะเป็นจุดสีน้ำตาลเล็กๆๆๆๆๆๆๆอย่างเงี้ยค่ะ เต็มใบเลยนะคะ พวกนั้นคือเชื้อรานะ แล้วเราก็ไม่ต้องรอให้เกิดปัญหาก่อนนะคะ เราก็ป้องกันไว้ก่อนเลย โดยการนำปูนขาวโดโลไมต์มาโรยแบบนี้นะคะ หรือถ้าใครมีไตรโคเดอร์มานะคะ เหมือนที่ต่ายพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็สามารถใช้ไตรโคเดอร์มาได้เลยค่ะ หรือบางคนนะคะ จะมีพวกดินหมักนะคะ ที่หมักจากใบไผ่อย่างเงี้ยค่ะ จะดีมากๆเลยนะคะ ดินหมักใบไผ่เนี่ยก็จะช่วยป้องกันเชื้อราได้ดี ช่วยป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าได้ดีเลยทีเดียวค่ะ อ่ะ พอเราโรยไปแบบนี้แล้วนะคะ พอเราโรยไปแบบนี้แล้วเราก็รดน้ำตามได้เลยค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ น้ำเปล่าเลยนะคะ ที่เราจะใช้รดนะคะ ก็รดด้วยน้ำเปล่าเลยค่ะ วันนี้แต่จะไม่ได้รดเยอะนะคะ ทุกคน เพราะว่ามองแล้วเมฆเหมือนแบบครึ้มๆนะคะ เหมือนแบบฝนเขากำลังจะตกค่ะ ก็เลยจะ รดไปบางส่วนอย่างนี้นะคะ อ่า เนี่ยค่ะ เห็นเมฆครึ้มๆค่ะทุกคน อ่า โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับการดูแลผักชีฝรั่งในช่วงหน้าฝนนะคะ ต่ายก็มาอัปเดตให้ชมกัน แล้วก็มาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วค่ะ ดูแลพืชผักของตัวเองนะคะ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราค่ะ สวัสดีค่ะ